สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับใครเอ่ย
ไหนมัน
เย้ไปกันเถอะ ไป
มิวเขาหลอกละ มิว
<laughs>
มิว
ไม่ก็ใครอยากนะ เล่นนิ่งนะเอา
<laughs>
มัน นารอแล้วแทรกรอออกมาก่อนแทรกรอออกมาก่อน
โอเค แต่ว่ามันทำไมเช็คไม่ได้เนี่ย
มันอยู่บนถนนนะออก
เฮ้ย
มา
เอาซื้อโอเค
แค่
มิวโอเคจะสิโอเคมิสเตอร์มันคือมิสเตอร์เขาแบบทั่วเมืองหน่อยได้ไหม
ไม่ได้
ว่าไม่เพิ่งมาเล่นเกมนี่อ่ะ
ไม่ได้โอ้ยเมื่อกี้ชนรถตำรวจบ้านเมื่อกี้ชนรถตำรวจ
นะ แล้วก็ โอเคนี่ที่ไหนอ่ะ
เร็วลงมา
ที่ไหนอ่ะที่ว่าน
ลง มามัน
นี่มันดอกมันนะมันสมัครก็คุมได้อย่างใจ
เดี๋ยวหยุดกัน มัน
ก็ได้
อยู่นิ่งๆ
เดี๋ยวนี้เดียว
ไหม ไอ้กัน
เอาไม่หรอกนาย
แล้วใคร
ไม่เอาทำไม เฮ้ย มึง
มาเดี๋ยวใครว่าก็ดูมาเดี๋ยวไม่ฟังแล้วนางไม่ฟังแล้ว
ก็ได้แต่ว่าไม่ต้อง
เร็ว
ก็ได้
เธอไม่ฟังแล้ว ไม่ฟังแล้ว จะเราก็คิดถึงป้าอยู่นะ เต็มหมดอ่ะ โธ่ มันอุ้มน้ำหน่อยจะมาแล้วก็แค่เตอร์เลยอ่ะใจสร้างบ้านจัดจะได้มาเป็นของบ้านแล้ว อุ้มน้อง
ได้
ไปสร้างบ้านกัน เป็ดเหลือ47โอ้โห แล้วทุกคนพอใกล้จบคลิปแล้วมันก็จะมาสอนให้เชื่อมต่อกันนะ สร้างบ้านคนละที่กันนะคะ ต้องการบ้านแบบ
แบบไหน
แบบนี้ คุยกับทุกคน มันไม่ลองวัดมาที่ไหนอ่ะ มาจากบ้านมันหนองทำไมเอ้ามันเป็นคนทุกคนน้อง เขาให้จะหนองวับมา มาเล่นน้ำกัน
เนื้อส่วนอาหารมันเฮ็ดได้ไหม
การนี้มาแหละ
เนื้อก็กินก็น่าเป็นไหม
ไม่ดูน่ากลัวมาก แกสองห้าเครื่องคืนจากท้องอยู่ ตัวนี้จะมัน เกิดอะไรขึ้น
มันจะร้ายเราหรือยัง
เกิดอะไรขึ้นแล้วน้องนะ
เออ
เดี๋ยวเข้าไหมนะ
มิ้วมันก็กินข้าวก่อนนะ
เดี๋ยวเข้าไปแป๊บนึง
เอ้า
นะแป๊บนึง แป๊บนึง เผื่อคนดู
ไม่กลัวอะไรหรอก
ทุกคนกดไลค์ด้วยนะไปเป็นมันหาหิว
มามิ้วบอกแล้วมาไปกินข้าวก่อนนะบ๊ายบาย
เดี๋ยว
ไม่
เดี๋ยวรอบนึงรอบเดียว
รอบจิ้มมั่วอยู่ไหนอะรอบจิ้มมั่ว
แป๊บเดียวมาแป๊บเดียวก็คือพี่มามีปัญหาเรื่องออกจากแบบนะคะ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรแค่หิว
เร็วมัน
กำลังกลับมา
เราเริ่มแล้วทำอะไรอยู่เลย
ไม่จะมาเจอดินมันน้ำผุได้ไหม
ได้ เว้นไปเว้นมา
ไม่ต้องก็ได้นะมิ้วมันจะรับไปทีเดียว
มาเลยว่ะ มาแล้ว
ไหน
แป๊บขับรถมาอยู่ แต่ฉันสงเรียนเลยอะ
ไหนมา
มีใครเห็นรถมอเตอร์ไซค์ไหม
ไม่ ไม่ได้แต่ละทั้ง
มาแล้วจีนนายมันไม่มาดูเทียมบุกเลย
ทำไมตั้งเดียวไม่ทำไมตั้งเดียวบุกแล้วแล้วก็เดินมาทางที่ไปที่ลำเพิ่น
ไปเชื่อมเพื่อนไหนอ่ะ
แต่เมื่อขับรถตรงมาสิ จะมามีอุโมงค์
เออมึงไป ไหนอ่ะ
มีใครดิ
ไหนอะมัน นายจะอุโมงค์แล้ว
นี่ตรงนี้ ที่มาล่างบน โอ้ย
เอาหน้าบนเหรอ เดี๋ยวไปแล้วแป๊บ เมื่อกี้เราพาคนมาด้วย <laughs> เขาลงเลยว่ะ มีคนสามารถเป็นเพื่อนน้องเด้อ ที่บ้านใครอ่ะ นี่มันบ้านน้องนี่
อยากจะข้ามแล้ว
นี่บ้านว่าอยู่ไหนอ่ะ
เราอยู่ทางที่มันบอกอยู่มา ตอนนี้มันอยู่ในห้องหลัก
นะครับไม่เจออ่ะ มันอยู่ไหนกันแน่นะคะไม่เจอ
อยู่ในบ้าน
แล้วมันอยู่ตรงไหนอ่ะ อยู่ซอยไหน
เฮ้ยแล้วมาจากห้องหลักไม่ให้มีได้นานเลย
เฮ้ยนะคะมันไม่เจอเลย
มิ้วมาทางเดี๋ยวสิมิ้วมาทางที่มีอุโมงค์เดี๋ยวสิ
ไม่ค่ะแต่จะว่าไปบ้านน้อง อ้าว มันบ้าซอยไหน
แต่ห้อยทางของม่วงกินม่วงมากอันเดียวมันแน่ นี่ตรงนี้
อ้าวดูฟิตอ่าง อ้าวไม่ใช่มอน แต่เขาไม่มีวัดนาย
<laughs>
แต่เขามีนะ ไม่ดูแกต้องวางไหมอ่ะ เดี๋ยวไปหาดีกว่า ถ้าเราก็ได้หามันอยู่
มาบ้าง เจอกันที่ยักษ์น้ำนะมิว
โอเค สาดน้ำมาแล้ว น้ำพุโอ้ยมันเมื่อกี้เดินเจออะไรนี่นะ
เอามิวมันที่ยักษ์น้ำ
ไหน ไหน
ฮะ โอ้โห โอ้โห รถถีบบินได้
แต่แกไม่กินปลาเลยเนี่ย ฮะ
หน่อแม่มอนน่ะ
แต่มันอยู่
เมื่อเดือนกินปลาได้เนี่ยเดี๋ยวนี้
นี่น้ำเหรอ
อือฮะ
จะไปวู้ตกน้ำ
อ่า จุ่ม
ร้องไห้เลย
ไงอ่ะ ตัวไม่กันไม่เชื่อมต่อกันอ่ะ เขาไม่ว่าขับเขามารถทาง
อ๋อคนละอันกันได้มามันก็ไปเชื่อมกัน
มัน ก็สุขดีมัน
มันเอาเขาไหม
เอ้ยเดี๋ยวไอ้ที่เอาไปกินข้าวได้
ไม่สนแล้วมันจะไปหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวมันเอาไปยังไงอ่ะ
เขาเอาตะเกียบกับเขาไหม เธอ นั่นถ้าตอนสาวเราเจอกันมาอ่ะแต่ว่าพวกมันจะไม่คำก่อนนะ
ไม่โดนเลย
แต่ใครนั่นนี่คนนี้
เนี่ยมันอยู่มันเตะหวังโอ้กินข้าวก่อนนะ
ก็ได้ทุกคนเดี๋ยวค่อยทำคลิปต่อก็ได้โอ้สาวจะเป็นฆาตกร
ไว้พรุ่งนี้นะ
ฮัลโหลผมเห็นกันเนี่ย ต้องทำชั่วโมง
โอเค
มาตอนเช้านี่ฝนตก
บายบาย
หายเจ็บไปคิดไหม
บายบาย
นี่